สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านที่ติดตามเพจหมอปุณสักลายมือเศรษฐีแก้กรรมพลิกชะตาเพชรบุรี วันนี้นะครับตรงกับวันที่ 15 มีนาคม 2565 ซึ่งมาสัญจรที่ร้านคุณตาและคุณเชาเจ้าของกิจการร้านที่นี่ ร้านสีทองบิวตี้ ซึ่งเป็นร้านขายสินค้าส่งออกผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับเสริมความงามหลากหลายประเภท ซึ่งคุณตาและคุณเชาให้การต้อนรับทีมงานบ้านหมอปุณเป็นอย่างดีมากๆ ในการสักลายมือทุกครั้ง หลังสักจะมีการบอกหลังสักอย่างละเอียดโดยแอดมินผู้ช่วยจะแจ้งรายละเอียดต้องทำต้องเสริมดวงยังไงนะครับ ถึงจะตรงจุดถึงจะแก้ไขดวงชะตาของคุณตรงจุดได้มากที่สุด ยังไงฝากให้ทุกคนทำตามการบอกหลังสักอย่างละเอียดด้วยนะครับ เพื่อใครเพื่อช่วยตัวของคุณเองให้ดี และสมบูรณ์ 100% นะครับ ครับและเรื่องราวในวันนี้นะครับ ผมอยากส่งต่อพลังดีๆ เขาเรียกว่าใจนะครับ ใจคนมีความมุ่งมั่นนะครับ ผมอยากจะบอกว่าคนที่ผมกำลังถ่ายอยู่ณขนาดนี้นะครับ ได้ตั้งท้องนะครับ มีน้องนะครับ 8 เดือนอยู่ในท้องนะครับ เป็นเรื่องของใจครับผมที่มีความตั้งใจ ติดตามครับ ติดตามเพจหมอปุณมานานแล้วนะครับ แล้ววันนี้นะครับก็จัดเต็มนะครับ ทั้งยันมงคลเศรษฐี ยันหัวใจมนุษย์ และณเมตตามหาเสน่ห์ครับ ซึ่งทางเรามีความกังวลไหม ถามว่ามีความกังวลไหม มีความกังวลแน่นอนครับ ซึ่งเราไม่รู้นะเวลาที่เราสักมันจะเกิดอะไรขึ้นถูกต้องไหมครับ แต่ก่อนที่จะสักนะครับ หมอปุณก็ได้มีการคำนวณตามวันเดือนปีเกิด ดูตัวเลขดูดวงดาว คือการทำนายดวงนะครับ ว่าช่วงนี้ดวงน้องตกไหม ดวงน้องดีไหมนะครับ แล้วก็เช็คตามพื้นฐานดวงชะตาของน้องว่ามีความสมบูรณ์อย่างไร และเป็นสิ่งที่น่ายินดีครับ ทุกอย่างสามารถผ่านไปได้ด้วยดี แล้วก็ครบทุกอย่างมาวันนี้คุ้มจริงๆครับ สมกับเวลาที่น้องรอคอย นี่แหละครับ เขาเรียกว่าพลังศรัทธา ความศรัทธาต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ต่อครูบาอาจารย์ และสิ่งที่เราเชื่อมั่นว่าสิ่งนั้นจะมอบสิ่งที่ดีให้กับเราได้ ให้ชีวิตเราปรับเปลี่ยนดีขึ้นได้ ฝากไว้ให้ทุกคนได้ติดตาม และกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นสะพานบุญนะครับ ขอบพระคุณครับ